สวัสดีครับผมพาไม่ชิน Channel PMC ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน พันท้ายนรสิงห์นะครับ ที่สมุทรสาครนะครับผม วันนี้ก็ จัดไป7ต้นนะครับผม ไปดูผลงานกันครับผม ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับผม ตรงนี้3ต้นนะครับ1 2 3นะครับผม แล้วก็มา F2 นี่ครับ เป็น5นะครับ6 7นะครับผม อันนี้โผล่สูงครับประมาณ1.70 เมตรนะครับผม เดี๋ยวช่างเขาตัดอยู่นะครับ ผลงานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้างานก็เป็นป่าปูนนะครับผม แมคโครก็ล้วงไป ปูแผ่นไปนะครับ เสาเข็มก็สต็อกไว้ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อีก7อยู่นะครับผม ตามแผน โอเคครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น เข็มกลมเข็ม สี่เหลี่ยมเข็มไอนะครับผมตามมาตรฐาน แล้วก็ มีเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกนะครับผมกับ เครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับผม เสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม เอาไว้ กดในชุมชนนี่ต้องใช้เครื่องกดครับผมเพราะว่า ไม่สะเทือนนะครับ เสียงไม่ดังด้วยนะครับตอกไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศยามเย็นครับผมโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ยังไงก็สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม